นี่การขนสัมภาระของประชาชนที่ฝาก สิ่งของนะครับ รถก็ต้องรอจนกว่าจะยกของขึ้นของลงเสร็จนะครับ เสร็จแล้วก็วิทยุวออกได้ กลางวันก็ใช้ธงกลางคืนก็ใช้ไฟฉาย
เฮ้ย มีอารัมอ่ะอารัมอะไรไม่มี ไม่ผมไม่ได้ลงรหัสใหญ่เดียว
กลางวันเขาก็ใช้ธงให้สัญญาณนะธงแดงธงเขียว
ถ้าไปแล้วถ้าเรา
หัวท้ายกลางคือหัวจักร
ถ้าลง
กลางวันก็จะกลางคืนก็จะเป็นไฟฉายทำสัญลักษณ์คมๆใส่เข้าให้หยุดถ้าทำสัญลักษณ์เคลื่อนหน้าไปหน้าถอยหลัง ให้ไปคือให้ไปครับสัญลักษณ์ให้ สื่อสารรู้กันว่าไป รถช้าเยอะครับตอนนี้อยู่เพิ่งอยู่สวีเองเลยครับ อยู่ในเขตอำเภอชุมพร ช้ารอดี ใช่ครับ เมื่อกี้ก็เอาเป็นว่าถ่ายเป็นการ ขนส่งสัมภาระให้ดูแล้วกันนะครับว่าจะเขาขึ้นลงยังไง มอไซค์เหมือนกันครับจะยกขึ้น ประชาชนฝากลงที่ไหนก็ส่งที่นั่น และน้ำหนักถ้า คิดยังไงเหรอถ้าผมจำไม่ผิดน้ำหนักของสิ่งของคูณระยะทางนะครับไม่รู้จำนวนเท่าไหร่ เขาจะมีหลักการคิดอยู่ครับ โอเคครับแค่จบคลิปแค่นี้นะครับ นี่ครับคนพวกคนยกของหรือ คนงานครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ